สวัสดีค่ะ ซาจะเชียววันนี้มาแปลกหน่อยนะที่สุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะพบกับพี่ไดโนเสาร์ เพราะว่าช่วงนี้เราจะมีหนังดีน่าดูมาให้ดูแล้วโปรโมท SF กันก่อนเลยสำหรับใครที่อยากจะดูไดโนเสาร์ Jurassic World วันพุธที่ 8 มิถุนายนนี้เจอกันแน่นอนเต็มทุกโรงเต็มทุกโรงอย่าลืมมาใน SF ชั้น 4 นะครับนะครับถ้าครัชเดชเดช เอาว่าตอนนี้เรามากินสับปะรดกันดีกว่านะสุนีซุปเปอร์มาร์เก็ตเขามีนัดกันแล้วช่วงนี้ สับปะรด เมืองลับแลจากอุตรดิตถ์นะคะ อุตรดิตถ์อุตรดิตถ์ สับปะรดอร่อยมากๆเลยเอานะมีแฟนคลับของพี่ไดโนเสาร์มาเพียบเลยขอบคุณนะคะ
ขวัญยืนหวานไม่ยืนเขาจะ
ขอบคุณนะคะ
ขวัญมายืนจะถ่ายให้
เดี๋ยวเรามาดู สับปะรดกันดีกว่าช่วงนี้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมไดโนเสาร์ไม่พอง
เดินไปเดี๋ยวจะถ่ายให้
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวค่อยไปกินสับปะรด
เอายืน ถ่ายรูปโอ้โหคอหัก
ไดโนเสาร์เราเป็นอะไร ไม่พอง ไปขึ้นมา อุ๊ย
ขวัญถ่ายเขาบ้าง
หมดพลังแล้วอะ อ่ะตอนนี้ไปกินสับปะรดก่อนไหมตอนนี้ มาค่ะ กล้องมากล้องมาซูมสับปะรดเลย อันนี้ไม่ต้องสนใจไดโนเสาร์เลยนะช่วงนี้ กินสับปะรดกันก่อนนะ อันนี้ นี่อันนี้สับปะรดแบบว่าเป็นสับปะรด หลงลับแลนะคะแล้วก็จะมีสับปะรดแบบเนื้อหนึ่งกับเนื้อสองนะเนื้อหนึ่งนี่มันจะหวานมากเลยคนที่กินสับปะรดเขาจะรู้ดีนะมันจะหวานอร่อยมากเลยนะคะขายอยู่กิโลกรัมละ18 บาทเท่านั้นนะสับปะรดหลงเมืองลับแล อันนี้แล้วเขาก็มีแบบขายเป็นลูกใช่ไหมแล้วก็มีขายแบบแบ่งขายแบบนี้ก็คือ ทำออกมาเรียบร้อยสีเหลืองน่าทานมากเลยเนี่ยสับปะรด ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ กิโลกรัม18 บาทส่วนฝั่งทางนี้จะมีสับปะรดเมืองลับแลกิโลกรัม15 บาทก็มีนะ อันเนี้ย15 บาท อันนี้จะเป็นแบบสับปะรดเนื้อสองเขาบอกมา เนื้อสองนี่นะ มันก็จะมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆอะ ผสมปนเปกันไปแล้วแต่คนชอบนะคะ อันนี้มาจากอุตรดิตถ์เลยนะ เป็นสับปะรดจากเมืองเหนือ นะคะก็มีให้ได้แบบซื้อทานกันไม่แพงนะสับปะรดอะ ราคาแบบว่าโอเคมากเลย ลูกหนึ่งก็ประมาณกิโลกว่าๆเท่านั้นเอง สับปะรดมีประโยชน์มากเลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่อยากจะกินสับปะรด ประโยชน์มากมายเลยนะ แล้วไปดูใน Google ได้นะ เรื่องของผิวพรรณก็ดีด้วยนะสับปะรดอ่ะ แล้วก็ย่อยอาหารได้ดีด้วยใครที่แบบว่าท้องอืดท้องเฟ้อนะกินสับปะรดเลยนะก็จะย่อยอาหารดีมากเลยค่ะ ใครที่สนใจสามารถได้สั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ สับปะรดเรามี แม่ค้าจะออนไลน์ก็จะรับออเดอร์อยู่นะ แล้วก็สั่งออนไลน์แล้วก็ไปส่งที่เคอรี่ให้ ใครที่สั่งครบ 500 บาทขึ้นไปก็ จะ ส่งฟรีให้ถึงที่บ้านเลยในเขตอำเภอเมืองแล้วก็เขตอำเภอวารินชำราบนะคะ ติดต่อได้เลยตอนนี้สับปะรดก็จะมีทานอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะช้อปปิ้งก็ได้เลย Sunee Supermarket นั่นเอง แต่ว่า เดี๋ยวจะมีงานแล้วนะ เดือนมิถุนายนนี้ 11 ถึง 19 มิถุนายน เราจะมีงานของดีของฝากทั่วไทย ของดีของฝากทั้งภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้ ภาคกลาง จะมาอยู่ที่งานนี้ ติดตามกันได้เลย 11 ถึง 19 มิถุนายนนี้เจอกันที่ Sunee Supermarket นะคะ วันนี้พี่ไดโนเสาร์ไปก่อนแล้ว อย่าลืมไปดูหนังกันเยอะๆนะ 8 มิถุนายนนี้ Jurassic World กินสับปะรดก่อนไปดูหนังด้วย สวัสดีค่ะ